มากงานวันนี้
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมงาน WOW Charity ร่วมกันขายเสื้อให้พี่ๆนะครับ ผมก็รู้สึกขอบคุณผู้ผู้ใหญ่ท่านทุกท่านมากนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเรามาร่วมงานครับ แล้วก็รู้สึกฮะก็รู้สึกดีใจครับที่แบบเออมันรู้สึกคึกคักมากแฟนคลับก็ให้การตอบรับอย่างดีเลยครับ
ขายได้ไปกี่ตัวแล้วจ๊ะ
ก็น่าจะประมาณเกือบร้อยแล้วมั้ง
หลายตัวเยอะมากเลยนะ
ตัวละกี่บาทยังไงบ้าง
ตัวละประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
มีกี่สไตล์คะ
มีแบบเดียวสอง
มีรู้
สองแบบ
สองแบบสองแบบ
ใช่ครับสองแบบครับ
สองแบบสองแบบครับ
เห็นว่าวันนี้ใส่เสื้อของของงานนี้แล้วก็เดินแฟชั่นโชว์กันด้วย
ใช่ครับ นอกจากมีการขายเสื้อก็มีการเดินแฟชั่นโชว์พรีเซนเตอร์เสื้อด้วยครับ
เรามีร่วมทำบุญกับทางงานด้วยไหมครับ
ใช่ครับก็ซื้อเสื้อกันร่วมบริจาคครับ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้มีคนมามาเดินแบบกันด้วยตื่นเต้นกันเปล่า
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะ
มาก
เพราะแบบมีทั้ง
เป็นครั้งแรกของพวกผมทุกคนครับ
เป็นครั้งแรกในการเดินแบบของทุกคนด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีพี่ๆรุ่นพี่เยอะแยะเลยครับ มาร่วมเดิน
แต่เห็นเมื่อกี้ดูไม่เคอะเขินเลยนะครั้งแรกชิลมากเลย
แบบกัน <laughs> ก็ก็นิดนึงครับก็แบบก็คุยกันก็เริ่มชินก็แบบทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เงินล่ะครับตื่นเต้นไหมดูโปรมากเลยเมื่อกี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกอย่างที่กัปตันว่าไป แต่ว่าพอเดินไปเดินมาก็รู้สึกเริ่มชินชินแล้วครับ
ออกัสเตรียมตัวนานไหมครับออกัสเตรียมตัวนานไหมครับ
โอ้ <laughs> ก็เตรียมตัวก็พอสมควรครับ ก็พยายามพยายามทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้เดินแบบมีเห็นว่า Love Sick ถ่ายแบบกันขึ้นปกนิตยสารกันบ่อย
ใช่ครับก็เดือนนี้ก็มีหลายปกนิตยสารเลยครับ ที่นักแสดง Love Sick หลาย ๆ คนขึ้นปกกันนะครับ
เป็นไงงานในแบบถนัดเลย
ก็ก็สนุกดีครับ ก็นายแบบก็เก๊กกันชินแล้วเนาะ
มีอะไรให้ติดตามฝากติดตาม
ครับ ก็ตอนนี้ก็แบบก็ช่วยช่วยกันครับ พาทุกคนไปด้วยกันให้มากที่สุดแล้วครับ
อ่าฝากติดตามซีซั่นสามหน่อยเนาะ
ฮะ เออเดี๋ยวต่อ ฮะ อันนี้เป็นมุก
ก็ <laughs> ก็ตอนนี้ยังก็ต้องรอดูแผนกันก่อนครับ ว่าจะเริ่มถ่ายกันตอนไหน เพราะว่าตอนนี้ก็คิวก็ยังเริ่มไม่ค่อยไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ครับ แต่ก็รับรองไม่เกินอึดใจนะครับ รอหน่อยนะครับ Love Sick The Season สองครับ